ลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนา ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะก่อนไปชมคลิปค่ะคำเตือนทางช่องคำปิ่นพารวยเป็นเพียงแนวทางนะคะ หวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปค่ะ ขอบพระคุณมากเป็นอย่างสูงค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณ ในการซื้อด้วยค่ะ ออกอย่างก่อนนี่อันเก่าเนาะเก่าสูตรนี่แหละพี่น้องเอาไปลงให้สูตรหนึ่งมันเข่า96เอามาลงมันมาเข่า สูตรหนึ่งมันเข่าสูตรหนึ่งอันนี้สูตรสอง เข่าแต่เด่น มันก็มา96 69เว้าอันเก่าย้อนหลังเนาะ บัดนี้ห้ามาเว้างวดนี้บัดนี้659 359ที่มันออก21วันที่21วันที่21เด่นที่2กับ1สูตรนี่สูตรหนึ่งเนาะสูตรมันเข่า96พี่น้องมันบ่เข่าเลยงวดนี้ เด่นก็ไม่มา2กับ1ไม่เป็นไรแต่ว่ามันติดมาอยู่6อย่างเดียว6กับ5ติดมาอยู่พี่น้องจับใส่บ่ถึก6กับ5มันอยู่คนละหม่องเนาะสูตรมาครบแต่ว่ามันอยู่คนละหม่องบ่เฮาบ่ได้มาจับใส่กันถึกนะ คันจับใส่กันมันถือได้นี่พี่น้อง69 65เห็นป่ะ เด้65 59มันอยู่ในนี่ละเบิด สูตรที่พี่มันเข่าสูตรนี่พี่น้อง เข่าสูตรสองงวดนี่เดี๋ยวสิลงสูตรสองให้ก่อนเด้อพี่น้อง เพื่อนเพื่อน FC ขอบคุณที่มาชมคลิปให้นะคะ ชมคลิปให้จบดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ช่องน้อยๆกำลังจะเติบโตพี่น้อง ให้มันเติบโตเป็นแสนเป็นหมื่นก็เพิ่นดูพี่น้องเป็นหมื่นเป็นแสนดู ถึงในนอนล่ะเขาเรียกเจ้าเขาวะติ65 93 59โอ้ เด่น5เข้า95 56 8ชุดพี่น้องจะลง8ชุดให้เด้อสูตร2 บาทนี่ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเช่นเคย มา เด่นตัวไหนบอกมา เด่น เด่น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 ให้ตัวไหนล่ะเด่นเดี๋ยวดูก่อน เด่น 0 กับ 1เด้อพี่น้อง 0 กับ 1เด้อเด่นนะ 2ตัว บนบวกล่างเหมือนเดิมเด้อ ไปกลับด้วยแล้วแต่จะไปกลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ คันสิเฮ็ดไปกลับให้พร้อมก็สิหลายโพด60 69 60 69 30 32 39 02 09 29 24 6 8ชุดเหมือนเดิมพี่น้อง แต่ว่าจะเน้นให้เด้อวันนี้เด้อ จะเน้นให้มีติดศูนย์เนาะ ติดหนึ่งไม่มีเนาะเอาเน้นติดศูนย์ 60 30 09 02 1 2 3 4เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อตัวเน้นเด้อ สังเกตปากกาแดงเด้อพี่น้อง คือวางยานี่เน้นให้เด้อพี่น้องนี่เด้ เด้ติดห้าเด้95 56 26 25 9มันติดห้าเฮ็ดให้เบิดเห็นบ่มันก็มาเด้พี่น้องเด้อคันเด่นมานี่ก็คือมาล่ะพี่น้อง หวยมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อด้วยค่ะ เข้าจริงเด้อพี่น้องสูตรสอง งวดที่แล้วเข้าสูตรหนึ่งวันนี้เข้าสูตรสองพี่น้องมักสูตรใดเลือกเอาเด้อจ้า ว่ามันสิมาสูตรนั่นคือเก่ามันกับบ่มาเห็นบ่ ชอบตัวไหนจัดเอาโลดพี่น้องเน้นงวดนี้เน้นให้ตัวนี้ แต้มสีให้ซะจะเห็นชัดขึ้นเนาะ สี่ชุดนะงวดนี้สี่ชุดเน้นให้ที่ศูนย์ สูตรสอง เข้า 65 69เข้า56พี่น้องไม่เป็นหยังเนาะน่าเขียนผิดแล้วเด้ เป็นหยังไม่เป็นหยัง สูตรสองเข่าตัวนี้ อ่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง หวยเป็นเพียงแนวทาง ลงแนวทางดิพี่น้อง ไม่ได้มั่นใจเต็มร้อยว่าจะมาหรือไม่มานะ มีกี่ชุดล่ะ8ชุดบ่8ชุดเหมือนเดิมนะคะ8ชุดเด่นให้ที่0สูตร2เข่า6 5เข่า5 6แล้วพี่น้อง56 95ออก65 93 59 4ตัว93 59 3ตัว3 5 9 2ตัวก็คือ59บนพี่น้อง ตัวนี้ก็ต้องหักแล้วพี่น้อง เข่าอยู่ที่ตัวนี้ สองตัวล่างก็ตัวนี้พี่น้อง เด้อสองตัวล่าง สองตัวล่างสี่ตัว โอ้ยสีแต้มยังไงบุ ชัดเจนบ่พี่น้อง ชัดเจนใสแจ๋ววะ จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ